สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนด้วยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมาไลฟ์เลยนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ พอดีใกล้สอบแล้วนะครับ เมื่อวานวันอาทิตย์นะครับ ได้ไปเดินตลาดมานะครับ ก็ได้ตามรูปเลยครับ หลวงพ่อปานนะครับ วัดบางนมโค องค์นี้จะออกปี สองห้าสามสาม นะครับ พิมพ์ไก่นะครับ ทรงไก่ หลังยันนี่นะครับ เรียกกันว่ายันเกาะเพชรนะครับ ยันเกาะเพชร ด้านบนก็จะเขียนว่าบางนมโคนะครับ วัดบางนมโค ส่วนข้างล่างก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับ ชื่อรุ่น สู่มาตุภูมินะครับ สอง ตรงนี้นะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับมีทั้งหมดหกพิมพ์นะครับ องค์นี้ขี่ไก่จะเป็นพิมพ์แรกนะครับ ขี่ไก่นะครับ มีดีทางด้านทำมาค้าขายนะครับ เมตตามหานิยมนะครับ พิมพ์ไก่ สองนะครับ พิมพ์ทรงครุฑนะครับ จะมีทางด้านมหาอำนาจนะครับ เหมาะสำหรับทำงานราชการนะครับ สามนะครับ พิมพ์หนุมานครับ มีทางด้านการปกครองนะครับ แคล้วคลาดนะครับ คงกระพันชาตรีนะครับ เหมาะสำหรับทหารตำรวจนะครับ สี่นะครับ พิมพ์ทรงเม่นนะครับ มีทางดีด้านการเกษตรนะครับ ทำสวนนะครับ ทำนา พิมพ์ห้านะครับ พิมพ์ทรงปลานะครับ เออคนโบราณเขาว่าไว้นะครับ ว่าค้าขายดีนะครับ โดยเฉพาะทางน้ำนะครับ หกนะครับ พิมพ์สุดท้ายนะครับ เป็นพิมพ์นกนะครับ เสริมความสำเร็จให้คนอาชีพนะครับ ในการสื่อสารการพูดนักแสดงนะครับ องค์นี้พิมพ์ไก่นะครับ พิมพ์แรก ออกปีสามสามนะครับ รุ่นนี้หลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกนะครับ ใช้แทนองค์เป็นแสนองค์เป็นหมื่นได้เลยนะครับ เพราะเอาเอาผงเก่าของหลวงพ่อปานผสมอยู่นะครับ นี่นะครับ ยันเกาะเพชรนะครับ นี่ครับมวลสารนะครับ เม็ดแดง ติดชัดนะครับ ใช้แทนองค์เป็นแสนเป็นหมื่นได้นะครับ มีปีสามสามกับสามหกนะครับ รุ่นนี้ยังไม่เคยมีเก๊นะครับ แต่ว่าหายากไหมหายากนะครับ เพราะคนในพื้นที่เก็บกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีแค่องค์นี้นะครับ มีองค์เดียว หากใครชอบคลิปนี้นะครับ กดแชร์ด้วยนะครับ และฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ